MG Chang Udonthani สวัสดีครับ คุณลูกค้าทุกท่านอยู่กับ MG Chang Udonthani กับ MG5 ในรุ่น X ราคาเพียง 699,000 บาทครับคุณลูกค้า จากการออกแบบเส้นสายของตัวรถนะครับ ลูกค้าจะเห็นในลักษณะการดีไซน์เส้นสายเป็นสปอร์ตคูเป้นะครับ ซึ่งในการดีไซน์ครั้งนี้นะครับ เพิ่มความคุ้มค่าคุ้มราคาให้กับคุณลูกค้าเป็นอย่างมากครับ ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ภายนอกนะครับ ที่ชุดไฟด้านหน้าจะมีทั้งเป็นโปรเจคเตอร์ LED พร้อม Daytime Running Light พร้อมปรับระดับสูงต่ำได้ถึง 3 ระดับ พร้อมระบบฟังก์ชันเปิดปิดไฟหน้าออโต้ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Follow Me Home ส่งคุณลูกค้าเข้าบ้านเวลาดับรถก็จะมีไฟส่องสว่างเอาไว้ให้นะครับ ความยาวตัวรถของตัว MG5 นะครับจะอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตรนะครับ มีระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,680 มิลลิเมตรนะครับ รัศมีวงเลี้ยวอยู่ประมาณ 5.6 เมตรนะครับ ค่าเฉลี่ยน้ำมันสำหรับคันนี้อยู่ที่ 17.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับ ด้านหลังของคุณลูกค้าที่เห็นครับ ก็จะเห็นท้ายรถนะครับที่เป็นในลักษณะที่เป็นเส้น 3 เส้นนะครับ การออกแบบคือเป็น leopard นั่นก็คือเหมือนกรงเล็บเสือดาวนั่นเองนะครับ สวยงามมากเลยครับคุณลูกค้า เซ็นเซอร์ถอยหลัง 3 จุดนะครับ พร้อมกับฟังก์ชันเรื่องของกล้องรอบคันรถนะครับ ก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วในราคา 699,000 บาทตัวนี้นะครับ ด้านท้ายรถยังมีฟังก์ชันระบบความปลอดภัยอีก 3 ระบบถึง 4 ระบบนะครับ ซึ่งหมายความว่าก็คือจะมีระบบเตือนจุดอับสายตาที่ฝังเรดาร์ด้านท้ายนะครับ ระบบช่วยเตือนก่อนการเปลี่ยนเลนหรือ Lane Change Assist นะครับ และระบบช่วยเตือนนะครับ ขณะถอยออกจากช่องจอดมุมเฉียงนะครับ ระยะการทำงาน 25 เมตร มุมเฉียงขณะถอยนะครับ ด้วยความเร็วรถของเราต้องไม่เกินนะครับ 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล้วรถที่กำลังขับมาต้องขับเกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวเรดาร์ด้านท้ายถึงจะอ่านค่าได้นะครับ และระบบเพิ่มเติมครับ ระบบ RCW นะครับ ก็คือระบบในฟังก์ชันที่จะคอยดูแลลูกค้านะครับ ช่วยเตือนก่อนการชนด้านท้ายนะครับ ถ้าคุณลูกค้าขับรถ MG5 ในรุ่นนี้ในรุ่นท็อปนะครับ ขับด้วยความเร็วไม่เกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตัวท้ายรถของเราจะเปิดไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ ในกรณีที่จะโดนชนท้ายรถนะครับผม แต่ถ้าในขณะเดียวกันขับเกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ตัวรถจะแสดงผลที่ทางหน้าจอภายในตัวรถครับว่ากำลังมีวัตถุที่จะชนลูกค้าจากท้ายรถครับผม ต่อมาครับระบบเพิ่มเติมก็คือนะครับระบบเตือนจุดอับสายตาเรียบร้อย ระบบช่วยเตือนก่อนการเปลี่ยนเลนนะครับ ระบบช่วยเตือนก่อนการชนด้านท้าย และระบบช่วยเตือนขณะถอยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นความปลอดภัยของตัวรถนะครับ ดูภายนอกต่อเพิ่มเติมครับลูกค้า ล้อแม็กเป็นขอบ 17 นิ้วนะครับ ขนาดไซส์ยางอยู่ที่ 215/50 R17 นิ้วนะครับ มาพร้อมกับดิสเบรกทั้ง 4 ล้อเลยนะครับ กระจกมองข้างเปิดและพับเก็บด้วยระบบไฟฟ้านะครับ การเข้าประตูเป็น keyless เรียบร้อยนะครับ ระยะการทำงานอยู่ที่ 1.5 เมตรนะครับ เข้าออกกดที่ข้างประตูที่ปุ่มด้านนี้ได้เลยครับ แบบนี้ครับ ภายในครับก็มีฟังก์ชันตัวรถมากมายครับ การออกแบบภายในเป็นเบาะหนังนะครับ สี two-tone นะครับ แดงตัดดำนะครับ ตรงกลางก็มีฟังก์ชันเรื่องของระบบเบรกมือไฟฟ้า EPB ระบบป้องกันรถไหลขณะจอด AVH นะครับ ชุดเกียร์เป็น CVT 8 สปีดพร้อม Sport Mode นะครับ สามารถเล่น manual เกียร์ได้อีก 8 สปีดเลยนะครับ จอกลางแสดงผล 10 นิ้วครับ
ขอให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกสนาน
มีฟังก์ชันต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ iSmart คำสั่งเสียงนะครับ เรื่องของกล้องรอบคันที่แสดงผลนะครับ และยังมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ในจอ 10 นิ้วอีกหลายประการเลยครับคุณลูกค้า พวงมาลัยเป็น multifunction ครับ ในฟังก์ชันต่างๆนะครับ หลังพวงมาลัยนะครับ มีจอแสดงผล MFD นะครับ ขนาดอยู่ที่ 7นิ้วนะครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงเหลือน้อยมาก กรุณาแวะเติมน้ำมัน
หน้าจอตัวนี้นะครับ และหน้าจอตรงกลางนะครับ ยังมีฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ด้านใน อำนวยความสะดวกในการใช้งานคุณลูกค้าได้หลายประการเลยนะครับ ด้านบนครับเป็นหลังคาซันรูฟนะครับ พร้อมเปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ สวยงามมากครับคุณลูกค้า 699,000 บาทครับคุณลูกค้า ออปชันแบบนี้เลยนะครับผม ตัวรถจริงๆของ MG5 ยังเหลือออปชันอีกหลายประการเดี๋ยวคุณลูกค้านะครับ สงสัยเพิ่มเติมสามารถลงไปที่ใต้คลิปหรือติดต่อมาทาง Facebook Fanpage ของ MG Chang Udonthani ได้เลยนะครับ มาเพิ่มเติมด้านหลังกันเลยครับ ด้านหลังครับติดตั้งมามีแอร์หลังมาให้เรียบร้อยพร้อมช่องเสียบ USB นะครับ และเบาะด้านหลังสามารถพับลงได้ด้วยนะครับ มาดูความจุท้ายรถกันครับ ความจุท้ายรถนะครับ สามารถจุของสูงสุดได้ถึง 401 ลิตรนะครับ ถ้าลูกค้าพับเบาะด้านหลังลงนะครับ จะได้พื้นที่ทะลุไปถึงห้องโดยสารเลยนะครับ ตรงเบาะแถวหลังตัวนี้สามารถพับได้ครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถสอบถามทาง MG Chang Udonthani ได้เลยครับ ความยาวตัวรถอยู่ที่ 4,675 มิลลิเมตร ระยะฐานล้ออยู่ที่ 2,680 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ 5.6 เมตรนะครับ 4,675 มิลลิเมตร มีความยาวความกว้างนะครับ แล้วก็มีความระบบปลอดภัยที่มีครบครันนะครับ ราคาเพียง 699,000 บาทเท่านั้นลูกค้าฟังไม่ผิดครับ 699,000 บาท ตอนนี้ MG ช้างมีรถพร้อมส่งในสต็อกสำหรับคนที่สนใจรถเก๋งนะครับ ต้องการมีความสปอร์ต มีความปลอดภัย มีความคุ้มค่า และมีความสวยในตัวนะครับ พร้อมเทคโนโลยีออปชันที่ทันสมัยการสตาร์ทเปิดแอร์รอผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ รวมถึงรายละเอียดต่างๆของตัวรถที่จะอำนวยความสะดวกของลูกค้ามากมายนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคากับ MG5 MG Chang Udonthani ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมคลิปในวันนี้ครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติมสามารถติดต่อทาง Facebook Fanpage หรือใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยครับ ใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe ยังไงก็เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยนะครับ MG Chang Udonthani ขอบพระคุณครับ